ตอนที่ 7 ของต้องห้าม วันต่อมา เอกพยายามใช้ชีวิตประชดพ่อและสิ่งที่มองไม่เห็นในบ้าน เขาหนีออกมานั่งร้านเหล้ากับเพื่อน เอก มึงเป็นไรวะ หน้าซีดๆเพื่อนคนหนึ่งทัก มีปัญหาที่บ้านเหรอ กูไม่มีบ้าน เอกตอบเสียงห้วน กูมีแต่ช่างแม่งเหอะ เขากระดกแก้วเหล้าเข้าปาก พรวด เอกพ่นเหล้าทั้งหมดออกมา เฮียเค็ม นี่มันน้ำปลา เพื่อนของเขามองหน้ากันเลิ่กลั่ก น้ำปลาเฮียอะไร นี่มันเหล้านอก เอกไม่เชื่อ เขารินเหล้าจากขวดเดิมใส่แก้วใหม่ สีเหล้าอำพันใสแจ๋ว แต่พอยกขึ้นจิบอีกครั้ง รสชาติขมเฝื่อนและกลิ่นฉุนกึกของน้ำขมิ้นก็พุ่งขึ้นจมูก อ้วก เขาสะบัดแก้วทิ้ง กูไม่แดกแล้ว ท่ามกลางเสียงเพลงดังในร้าน เอกได้ยินเสียงกระซิบเย็นๆ ดังแทรกเข้ามาในหู ของมึนเมา มันบาป